สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำขนมไข่นกกระทา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขนมไข่เต่านั่นเอง วิธีทำง่ายมากๆ ลงทุนน้อยขายดีกำไรเยอะ พร้อมแล้วไปดูสิ่งที่ต้องเตรียมกันได้เลยครับ มันเทศนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม แป้งมัน หกสิบ กรัม น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา น้ำเปล่า สอง ช้อนโต๊ะ เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เรานำมันเทศนึ่งสุกมาบดให้ละเอียด พอละเอียดดีแล้วก็พอได้แล้วครับ ขูดออกให้หมด แล้วใส่แป้งมันลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น และสุดท้ายน้ำเปล่า ใช้มือนวดคลุกเคล้าให้เข้ากันตอนนี้ก็นวดเข้ากันดีแล้วนะครับ ลักษณะของแป้งก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ทีนี้ให้เราปั้นได้เลย หยิบแป้งขึ้นมาครับ นี่ครับ ปั้นให้ได้เป็นลูกกลมๆแบบนี้ ปั้นเสร็จหมดแล้วนะครับ ได้หนึ่งจานพอดี ทีนี้เราก็ไปทอดกันได้เลยให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปไม่ต้องเยอะมากนะครับ วันนี้แจ็คใช้น้ำมันถั่วเหลือง จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำขนมลงไปทอดได้เลย แล้วก็ใช้ตะหลิวคนๆ ถ้าลูกไหนติดกันก็เขี่ยออกครับพอขนมกระจายตัวดีแล้วก็ใช้กระชอนตาห่างมากดกดคึงคึงตัวขนมและทอดไปเรื่อยๆ การกดคึงตัวขนมจะทำให้ตัวขนมของเราเนี่ยพองกรอบและก็กวง ไม่ต้องกลัวว่าขนมจะเสียรูปทรงนะครับ กดแรงได้เลยไม่เป็นไรครับพอขนมพองสุกได้ที่แล้วให้เราเร่งไฟเป็นไฟแรงเพื่อไล่น้ำมันและทำให้ตัวขนมเนี่ยกรอบนาน ตอนนี้ขนมของเราก็สีสวยแล้วนะครับ ด้านนอกกรอบ ด้านในสุกแล้วให้เราตักขึ้นได้เลย ใส่กระชอนพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ปิดแก๊สได้เลยครับ ตอนนี้ขนมก็เริ่มเย็นตัวลงแล้วมาชิมกันได้เลยครับ นี่นะครับ ด้านในจะกวงๆแบบนี้ หืม หลายๆคนคงชอบทานนะครับกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆ หืม ดูเนื้อ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับจะทำกินหรือทำขายก็ได้วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ